กลางค่ำคืนอันมืดมิด เสียงลมหวีดหวิวเริ่มดังขึ้น จากทิศตะวันตกของชายแดนกัมพูชา ท้องฟ้ามืดครึ้มจนไม่เห็นแม้แต่แสงดาว เสียงฟ้าร้องก้องสะท้อนจากยอดเขาเหมือนคำเตือนของธรรมชาติที่กำลังจะลงโทษมนุษย์อย่างรุนแรง ลมเริ่มแรงขึ้นทุกขณะใบไม้ปลิวว่อน ฝุ่นทรายตีหน้าไม่หยุด ภายในฐานทหารริมแม่น้ำที่จังหวัดกันดาร ทหารประจำการยังคงอยู่ในเต็นท์ชั่วคราว เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์ แต่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้น พายุหมุนกำลังแรงมหาศาลก็พัดโถมเข้ามาใส่ฐาน โดยไม่มีสัญญาณเตือน เต็นท์พลาสติกถูกลมยกขึ้นไปทั้งหลัง เสียงโลหะกระแทกกันดังสนั่นจนแทบฟังไม่ได้ สับ น้ำฝนเทกระหน่ำลงมาเหมือนฟ้ารั่วทำให้พื้นดินกลายเป็นโคลนในพริบตา ทหารบางนายพยายามยึดเชือกเต็นท์ไว้ แต่ถูกแรงลมพัดลงกลิ้ง หลายคนต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดไปยังอาคารคอนกรีตที่พอจะหลบได้ เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงอยู่เหนือศีรษะอย่างน่าสะพรึง ผู้บัญชาการพยายามสั่งการ ผ่านวิทยุแต่คลื่นขาดหาย แรงลมและฝนที่รุนแรงจนเกินควบคุมทำให้ต้องตัดสินใจ อพยพกำลังคนออกจากฐานทันที โดยใช้ไฟฉายและแสงฟ้าผ่าเป็นเพียงแสงสว่างนำทาง พวกเขาต้องเดินฝ่าพายุข้ามลานดินไปยังเนินสูงที่อยู่อีกฟากเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังเป็นระยะ เพราะมีทหารบางคนถูกเศษไม้ปลิวใส่จนบาดเจ็บสาหัส ขณะนั้นคลื่นในแม่น้ำก็เริ่มสูงผิดปกติ น้ำป่าจากภูเขาไหลทะลักเข้ามาผสมกับน้ำฝนจนกลายเป็นกระแสน้ำเชี่ยวที่ซัดฐานทหารพังลงในเวลาไม่กี่นาที สิ่งที่เคยเป็นศูนย์บัญชาการกลับกลายเป็นกองซากไม้เหล็กและอิฐกระจัดกระจายทั่วพื้น เสียงลมพัดข้างยังคงไม่หยุดราวกับธรรมชาติกำลังลงทัณฑ์ผู้คนที่บุกรุกพื้นที่ของมันอย่างไม่เกรงกลัว เมื่อรุ่งเช้ามาถึง แสงอาทิตย์ส่องผ่านหมอกจางตอ เผยให้เห็นภาพความเสียหายรอบตัว ฐานทหารรอที่เคยแข็งแรงกลายเป็นเพียงโครงเสาเหล็กที่บิดงอ ต้นไม้ใหญ่หักโค่นทับรถบรรทุกและเต็นท์พักจำนวนมาก พื้นที่โดยรอบเต็มไปด้วย โคลนและน้ำขังจนเดินแทบไม่ได้ เสียงนกร้องปนเสียงเครื่องยนต์ของรถทหารรอที่เข้ามาช่วยเหลือดังแผ่วเบาในความเงียบ ที่ชวนหดหู่ อุปกรณ์สื่อสารถูกน้ำท่วมจนใช้การไม่ได้ ทหารบางคนต้องใช้โทรศัพท์ ส่วนตัวส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไป ยังหน่วย หลักในเมืองหลวงเสบียง อาหารที่เก็บไว้ในโกดังจำนวนมากถูกน้ำฝนซัดเข้าไปจนเปียกชุ่ม ข้าวสารหลายกระสอบแตกกระจายอยู่เต็มพื้น กลิ่นอับเริ่มโชยขึ้น เมื่อเมล็ดข้าวดูดน้ำจนบวมและเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเปรี้ยว พวกเขาพยายามตักข้าวขึ้น มาวางเรียงบนผ้าใบเพื่อหวังให้แดดตากแห้ง แต่ท้องฟ้ายังเต็มไปด้วยเมฆสีเทา ไม่มีวี่แววของแสงแดดที่แรงพอจะช่วยได้ เสียงถอนหายใจดังขึ้น ทุกครั้งที่มองเห็นข้าวที่กำลังจะเน่าเสีย เพราะนั่นหมายความว่าเสบียงสำคัญของกองทัพกำลังหมดลงอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันทหารบางนาย เริ่มออกสำรวจพื้นที่รอบฐานเพื่อประเมินความเสียหาย พบว่าถนนหลากหลายสายถูกตัดขาดจากน้ำท่วม ดินอดไหลทำให้รถบรรทุกไม่สามารถเข้ามาได้ ผู้บัญชาการได้ แต่ยืนมองความพินาศตรงหน้าอย่างเงียบงัน พายุผ่านไปแล้วก็จริง แต่สิ่งที่เหลืออยู่กลับเป็นร่อง รอยของความสิ้นหวังและความอ่อนแอของมนุษย์ต่ออำนาจอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้เลย หน่วยกู้ภัยจากกรุงพนมเปญใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเดินทางมาถึงพื้นที่ภัยพิบัติ รถบรรทุกติดอยู่ในเส้นทางโคลนลึกหลายจุด ต้องใช้เชือกและแรงคนช่วยกันดึงให้ผ่านไปทีละคัน ฝนแม้จะซาแต่ยังคงตกปล่อยต่อ ทำให้ทุกอย่างชุ่มไปด้วยกลิ่นดินเปียกและน้ำเน่า เมื่อทีมกู้ภัยมาถึง ก็พบภาพที่ชวนสะเทือนใจ ฐานทหารที่เคยมีรั้วล้อมแน่น หนากลับเหลือเพียงเศษเหล็กกับไม้แตกกระจายเต็มพื้นที่ เสียงเครื่องปั่นไฟชั่วคราว ดังแผ่วเบาเพราะน้ำมันใกล้หมด ข้างในฐานมีทหารบางคนยังคงทำหน้าที่เฝ้าพื้นที่ แม้จะไม่มีอาหารพอสำหรับทุกคน พวกเขาแบ่งข้าวที่เปียกให้กันกินด้วยความจำเป็นเสบียงที่เหลือเพียงน้อยนิดถูกเก็บไว้ ในถุงผ้าติดกันน้ำ หวังว่าจะพอให้รอดจนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึง ขณะเดียวกัน ชาวบ้านจากหมู่บ้านใกล้เคียงเริ่มหลั่งไหล เข้ามาขอความช่วยเหลือ บางคนแบกลูกน้อย บางคนหอบข้าวของที่เหลือรอดจากน้ำท่วมมาด้วย น้ำตาและเสียงคร่ำครวญดังก้องทั่วบริเวณ ความหายนะจากพายุครั้งนี้ไม่ได้ทำลายเพียงสิ่งปลูกสร้าง แต่ยังพรากความหวังของผู้คนไปด้วย นาข้าวที่เคยเขียวขจีรอบฐาน ทหารตอนนี้กลายเป็นบึงน้ำขุ่นข้น มีกลิ่นเน่าแรงจนแทบหายใจไม่ออก ชาวนาหลายครอบครัวพยายามลงไป เก็บรวงข้าวที่ยังเหลือ แต่เมื่อจับขึ้นมาก็เปื่อยยุ่ยจน ใช้การไม่ได้ ทั้งที่เป็นผลผลิตที่รอคอยมาตลอดปีแต่กลับถูกน้ำทำลายหมดสิ้น เด็กๆต้องนั่ง รออยู่ริมทางโดยไม่มีอาหารที่เหมาะสมกิน บางคนเริ่มป่วยจากไข้หวัดและท้องเสีย เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำถุงยังชีพที่มีข้าวสารแห้งและน้ำดื่มมาแจก แต่ปริมาณไม่เพียงพอกับผู้คนที่เดือดร้อน หลายร้อยชีวิต เสียงประกาศจากลำโพงชั่วคราวดังขึ้น ให้ทุกคนอย่าตกใจ เพราะรัฐบาลจะส่งเฮลิคอปเตอร์บรรทุกอาหารมาเพิ่ม แต่ในใจของคนที่อยู่ตรงนั้นไม่มีใคร แน่ใจว่าความช่วยเหลือจะมาทันหรือไม่ ทุกสายตาจ้องมองท้องฟ้าที่ปกคลุมด้วยเมฆสีเทา พร้อมๆคำถามเดียวกันว่าธรรมชาติจะเมตตาหรือจะลงโทษพวกเขาต่อไปอีกนานเท่าใด คืนที่สี่หลังพายุผ่านไป ความเงียบงันเข้าปกคลุมพื้นที่อีกครั้ง แต่ภายใต้ความมืดนั้นกลับมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น เสียงหมาเห่าดังระงมทั่วหมู่บ้าน ใกล้ฐานทหาร ชาวบ้านบางคนออกมาดูแล้วเห็นเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ใกล้บ่อน้ำ รุ่งเช้ามีรายงานว่ามีสัตว์เลี้ยงหายไปหลายตัว และพบรอยเลื้อยขนาดใหญ่บนพื้นโคลน จนทุกคนเริ่มสงสัยว่าอาจมีจระเข้หลุดเข้ามา เพราะน้ำจากแม่น้ำที่เอ่อล้น จากพายุทำให้บ่อเพาะพันธุ์ใกล้เคียง พังเสียหาย เจ้าหน้าที่ทหารจึงต้องออกลาดตระเวรกลางคืนพร้อมไฟ ฉายแรงสูงและปืนยาว เพื่อเฝ้าระวัง แต่เพียงไม่นาน พวกเขาก็พบว่ามันไม่ใช่แค่ข่าวลือ เสียงน้ำกระเพื่อมดังมาจากบ่อใกล้ฐาน ตามด้วยแสงไฟที่สะท้อนกับดวงตาคู่หนึ่งที่โผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำ ก่อนที่ร่างมหึมาจะคอยยอลอยขึ้น จระเข้ขนาดยาวกว่า4 เมตรโผล่ขึ้นมาอย่างช้าช้าๆก่อนจะหายลงไปในน้ำอีกครั้ง ทหารทุกนายต้องถอยห่างทันที และรายงานเหตุการณ์ไปยังหน่วยบัญชาการ ความกลัวเริ่มก่อตัวในใจทุกคน เมื่อรู้ว่าพายุไม่ได้เพียงทำลายที่พักและอาหารเท่านั้น แต่ยังปล่อยนักล่าร้ายออกมาอาละวาดในพื้นที่ ค่ำคืนนั้นหมู่บ้านต้องจุดไฟรอบบ้านเพื่อป้องกันจระเข้เข้ามาใกล้ เสียงเด็กกกร้องไห้เพราะความกลัวดังตลอดคืน ทหารและชาวบ้านผลัดกันยืนเวรยาม โดยมีเพียงไม้ไผ่และไฟฉายเป็นอาวุธ บางคนได้ยินเสียงน้ำกระเซ็นแต่ไม่กล้าเข้าไปดู เช้าวันต่อมามีข่าวว่ามีชายคนหนึ่งถูกจระเข้กัดขาได้รับบาดเจ็บขณะลงไปเก็บของในน้ำ หน่วยทหารต้องเร่งจัดการวางแผนล่าจระเข้ที่หลุดออกมาในพื้นที่อย่างเร่งด่วน ภัยธรรมชาติที่ผ่านไปเหมือนจะยังไม่จบ แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของภัยใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นหลังพายุสงบไม่นาน ความหวาดกลัวค่อยย่อแพร่ขยายไปทั่ว ทุกสายตาเริ่มมองแม่น้ำด้วยความระแวดระวัง เพราะไม่มีใครรู้ว่าใต้ผิวน้ำนิ่งนั้นยังมีสิ่งใดซ่อนอยู่บ้าง สถานการณ์ในพื้นที่ยังคงตึงเครียดหลังเหตุจระเข้หลุดออกมาอาละวาด ทหารต้องเพิ่มกำลังลาดตระเวนทั้งกลางวันและกลางคืน เสียงหวอเตือนภัยดังเป็นระยะเพื่อแจ้งเตือนชาวบ้านให้ระมัดระวังไม่เข้าใกล้แหล่งน้ำ แต่ก็ยังมีบางคนจำใจต้องลงไป หาของกินและของใช้ที่ลอยมากับน้ำ เพราะไม่มีทางเลือกอื่น เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้น ในยามค่ำเมื่อชายวัยกลางคนถูกจระเข้กัดขาขณะลงไป เก็บเครื่องครัวที่ลงอยู่ในลำน้ำ เหตุการณ์นั้นทำให้ทั้งหมู่บ้านตกใจสุดขีด เด็กๆร้องไห้และหญิงชราพากันสวดภาวนาให้พ้นภัย ทหารต้องเร่งนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลภาคสนาม และหลังจากนั้นก็ออกค้นหาจระเข้ตัวที่ก่อเหตุแต่กลับไม่พบร่องรอย มีเพียงน้ำขุ่นที่กระเพื่อมเบาๆ และกลิ่นคาวลอยอ้อยอิงในอากาศ หน่วยล่าจระเข้ถูกจัดตั้งขึ้น อย่างเป็นทางการ มีทหารและเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมร่วมกันวางกับดักรอบบ่อน้ำและคลองต่างต่อ โดยใช้เนื้อหมูสอดเป็นเหยื่อ ทุกคนต่างอยู่ในสภาพอิดโรยแต่ยังไม่กล้าหยุดพัก เพราะรู้ดีว่าทุกนาทีมีความเสี่ยง เสียงปืนดังขึ้น ในคืนต่อมาเมื่อหน่วยลาดตระเวนพบจระเข้ขนาดใหญ่โผล่ขึ้นใกล้หมู่บ้าน พวกเขาพยายามยิงขู่เพื่อขับไล่แต่มันกลับพุ่งเข้าหาเรือที่จอดอยู่ริมฝั่งจนเรือคว่ำทหารต้องกระโดดหนีลงน้ำอย่างทุลักทุเล เหตุการณ์นี้สร้างความหวาดกลัวอย่างมากจนผู้คนเริ่มอพยพออกจากพื้นที่ไป อาศัยกับญาติในเมืองใกล้เคียง รัฐบาลกัมพูชาส่งหน่วยเฉพาะกิจเข้ามาช่วยเพิ่มเติมและประกาศให้พื้นที่นี้เป็นเขตภัยพิบัติซ้ำซ้อน เพราะนอกจากผลกระทบจากพายุแล้วยังมีสัตว์ป่าหลุดอาละวาดสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมตรวจสอบ แล้วพบว่าฟาร์มเพาะเลี้ยงจระเข้ขนาดใหญ่กว่า 20 บ่อถูกพายุพัดพังราบทำให้จระเข้กว่า 40 ตัวหลุดลงแม่น้ำ มีเพียงไม่กี่ตัวที่ถูกจับคืนมาได้ การค้นหาดำเนินไปอย่างยากลำบากในสภาพพื้นที่เต็มไปด้วย โคลนและน้ำขุ่น ท่ามกลางเสียงฝนที่ยังตกปรอยต่อ ราวกับธรรมชาติยังไม่ยอมให้ความสงบกลับคืนมา ผู้บัญชาการกองทัพประกาศว่าจะไม่ถอนกำลังจนกว่าจระเข้ทั้งหมดจะถูกจับคืน เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ น้ำในแม่น้ำเริ่มลดระดับและโคลนคอยอแห้ง ท้องฟ้าที่เคยปกคลุมด้วยเมฆกลับกลายเป็นสีฟ้าอีกครั้ง แต่สิ่งที่เหลืออยู่คือซากปรักหักพังและความทรงจำของความหวาดกลัวที่ยากลืมเลือน ฐานทหารที่พังยับได้รับการซ่อมแซมใหม่ เสาเหล็กตั้งขึ้นแทนที่ไม้เก่าที่หักพัง เสียงค้อนและเลือดดังระงมไปทั่วในยามเช้า ทหารหลายคนยังคงนอนในเต็นท์ชั่วคราวเพราะอาคารใหม่ยังสร้างไม่เสร็จ ชาวบ้านบางส่วนเริ่มกลับมาปลูกผักและหว่านข้าวใหม่ในที่นาที่พอแห้งพอสมควร แม้ยังมีรอยน้ำท่วมไม่เห็น แต่พวกเขายังคงหวังว่าจะได้เก็บเกี่ยวอีกครั้งในปีหน้า หน่วยสิ่งแวดล้อมรายงานว่าจระเข้ส่วนใหญ่ถูกจับคืนมาได้แล้ว บางตัวถูกยิงตายเพราะเข้ามาใกล้พื้นที่ชุมชนมากเกินไป และบางตัวถูกส่งกลับไปยังฟาร์มเพาะพันธุ์ที่กำลังอยู่ระหว่างการซ่อมแซมรั้วป้องกันให้แข็งแรงกว่าเดิม ในตอนท้ายของเหตุการณ์นี้ กองทัพได้จัดพิธีรำลึกให้กับผู้เสียชีวิตจากทั้งพายุและเหตุจระเข้ทำลาย ท้องสนามหลวงในเมืองกันดารเต็มไปด้วยผู้คนที่มาร่วมไว้อาลัย เสียงเพลงชาติบรรเลงช้าช้าเข้ากับเสียงลมอ่อนนที่พัดผ่าน เหมือนเป็นสัญญาณเตือนให้ระลึกถึงพลังของธรรมชาติที่ไม่มีใครต้านทานได้ บทเรียนครั้งนี้ทำให้รัฐบาลต้องเริ่มวางแผนสร้างระบบเตือนภัยพายุที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และสั่งให้ตรวจสอบฟาร์มสัตว์น้ำทั่วประเทศเพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอยในอนาคต แม่น้ำที่เคยเชี่ยวกรากกลับมานิ่งสงบอีกครั้ง แต่ในใจของผู้คนยังคงมีเงาของความกลัวแฝงอยู่ ทุกครั้งที่ฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องจะปลุกความทรงจำอันเจ็บปวดขึ้นมาอีกครั้ง ผู้เฒ่าบางคนกล่าวว่า พายุครั้งนั้นไม่เพียงพังบ้าน แต่ยังทำให้เรารู้ว่ามนุษย์เล็กเพียงใดต่ออำนาจของธรรมชาติ คำพูดนั้นกลายเป็นสิ่งที่ชาวบ้านในพื้นที่จะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต